อย่างแรกที่เราจะพูดถึงขวดนมเนี่ย แนะนำก่อนเลยว่า คนที่จะใช้ขวดนม MAM นะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่ที่กำลังเตรียมคลอดแล้วมองหาขวดนม ซึ่งเป็นคุณแม่ที่ตั้งใจว่าฉันจะให้นมจากเต้า แต่ว่าก็ต้องสลับกับขวดได้ด้วย เพราะอะไรเหตุผลหนึ่งที่คุณแม่ไม่ได้วางแผนไว้แต่แรกนะคะ ตั้งใจเลยแหละโอ้โหปั๊มนมอย่างดี แล้วก็ให้น้องเข้าเต้าอย่างดี แต่ว่าดันไปเลือกจุกจุกนมที่เล็กนะคะ เลือกขวดนมที่ผิด ทำให้น้องมีอาการทั้งเป็นคอลิก แล้วก็ทำให้น้องไปติดจุกนมนะคะ พอน้องไปติดจุกนมน้องก็ไม่อยากเข้าเต้าคุณแม่ละ เพราะว่าวิธีการดูดเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะโชว์ให้ดูนะคะว่าวิธีการดูดของ จุกนม MAM เป็นยังไงนะคะ อย่างแรกเราดูที่รูปทรงตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าตัวจุกนมของ MAM อะค่ะ จะไม่เหมือนนี่เนาะ เดี๋ยวพี่เอามือบังไว้เพื่อว่ามันจะได้เห็นทรงของจุกชัดๆนะคะ ทรงของจุกอะค่ะ มันจะแบนนะคะ มันจะ ไม่กลมเวลาที่สอดเข้าไปในปากน้องอะค่ะ มันจะเหมือนหัวนมแม่ที่โดนปากน้องงับอยู่แล้วแบนลง น้องจะรู้สึกเลยว่าเอออันเนี้ยเหมือน เพราะว่าเวลาที่หัวนมแม่ค่ะ เข้าไปในปากน้องนะคะ มันจะไม่ได้กลมอยู่ในปาก เพราะว่าผิวหนังของเราจะถูก ริมฝีปากน้องนะคะ บีบลงให้มันแบนแบบนี้ นี่คืออย่างแรกที่ MAM ทำมา แล้วก็ตรงนี้นะคะของ MAM ค่ะ ถ้าคุณแม่มาสัมผัสนะคะ มันจะรู้สึกเหมือนผิวหนัง แต่ด้านข้างเนี่ยจะเป็นลื่นๆเหมือนจุกนมยี่ห้ออื่นทั่วไป แต่ MAM เป็นแบรนด์เดียวที่ทำตรงนี้นะคะ ให้เหมือนผิวหนังของคุณแม่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูวิธีดูดกันด้วยค่ะ คือการเสมือนนะคะ ต้องเสมือนด้วยรูปทรง และเสมือนด้วยวิธีดูด เพราะว่าน้องเนี่ยค่ะ เวลาเขาดูดนะคะ เขาจะ ใช้ลิ้น แล้วก็ริมฝีปากนะคะ งับลานนม อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูคลิปนะคะ ค่ะ ก็คือตัวคลิปนะคะ เราจะเห็นว่าพี่บีบตรงลานนม แล้วก็ใช้ลิ้นดันขึ้น ดันลง น้ำเนี่ยก็จะไหลออกมา ขอดูอีกทีนึงค่ะ อ่า นะคะ เราซูมใกล้ๆนะคะ ถ้าบีบตรงแค่หัวเนี่ย น้ำนมจะออกน้อย เราต้องงับที่ลานนม แล้วก็ใช้ลิ้นดันขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะ พอน้องสลับกับเต้าแม่แล้วเนี่ย น้องก็จะไม่สับสนสามารถเข้าได้ทั้งเต้าแม่ แล้วก็สามารถใช้ขวดนมก็ได้ ใครป้อนก็ได้ ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณแม่ติดธุระหรือว่าต้องอยู่กับคุณพ่อหรืออยู่กับพี่เลี้ยงนะคะ น้องเขาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยค่ะ ก็ นอกจากตัวจุกนมแล้วนะคะ ขวดนมยังมีการป้องกันโคลิกด้วยด้านล่างนี้ค่ะ รูระบายอากาศทั้งหมด แปด รูนี้นะคะ เป็นการป้องกันโคลิกแบบ ที่MAMเขาจดสิทธิบัตรไว้นะคะ เดี๋ยวพี่ถอดอันนี้ให้ดู ถ้าเราไม่มีวาล์วตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าอันเนี้ยมีรูอยู่ที่ใต้ขวดถึง แปด รู นี่นะคะ แล้วก็เราใส่วาล์วตัวนี้ลงไป วาล์วตัวนี้ค่ะจะเป็นการ ระบายอากาศเพื่อลดแรงดันในขวดนะคะ เวลาที่น้องดูดนะคะ อากาศเข้าทางก้นขวด แต่ว่า จะ วาล์วเนี้ยก็จะช่วยลดแรงดันคิดง่ายๆค่ะ เวลาที่เราเจาะกระป๋องนมข้นหวานนะคะ เราจะเจาะสองรูขึ้นไป ยิ่งเจาะหลายรูนมข้นหวานจะไหลได้โฟลว์มาก หลักการเดียวกันค่ะ เวลาที่น้องใช้ขวดนมMAMอันนี้นะคะ น้องก็จะไม่มีแรง ดันในท้องทำให้น้องไม่ท้องอืด แล้วก็การดูดของน้องนะคะ ก็จะไหลสม่ำเสมอ จะไม่มีการขาดตอนแบบ เอ้ย ดูดไปแล้วจุกฟีบต้องดึงออกมาแล้วก็ใส่ไปใหม่ แต่ว่าการดูดนมจากขวดนมMAMค่ะ จะลื่นไหลเสมือนดูดจากเต้าแม่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะแนะนำนะคะ ให้คุณแม่นะคะ สลับขวดนมMAMกับเต้าแม่ได้เลยค่ะ ทีนี้ขวดนมMAMมี อีกอันนึงก็คือเราสามารถ นึ่งได้ในไมโครเวฟนะคะ คุณแม่ที่เดินทางนะคะ เดี๋ยวนี้มันมีไมโครเวฟทุกที่แล้ว เวลาที่เดินทางเนี่ยคุณแม่จะชอบมาก เพราะว่าเราสามารถ นึ่งขวดนมในไมโครเวฟได้นะคะ เดี๋ยวดูวิธีการนึ่งนะคะ เราจะแทรกคลิปให้ดูเนาะ ก็คือเราจะใส่น้ำที่ฝาค่ะ ล้างให้สะอาดก่อนใส่น้ำที่ฝาใส่วาล์วลงไป แล้วก็ใส่น้ำนะคะ วางจุก แล้วก็ตัว body ของเขาลงไป แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟค่ะ สาม นาที น้ำข้างในมันก็จะเดือดเป็นไอนะคะ แล้วก็แทนการฆ่าเชื้อ แทนการนึ่งหรือว่าแทนการเข้าเครื่อง ยู วี ได้เลยค่ะ อันนี้ก็สะดวกมากสำหรับคุณแม่ที่บ้านที่แบบเดินทางบ่อยๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องการประกอบ ขวดนมMAMนะคะ จะถอดประกอบนะคะ ได้ทั้งหมดเลย ล้างได้ทุกชิ้น ต้มนึ่งได้ทุกชิ้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเราประกอบ เอาคลิปที่ประกอบชัดๆให้ดูดีกว่าจะได้เห็นภาพ นะคะ อันนี้เราก็ใส่วาล์วลงไปอย่าลืมใช้สามนิ้วกดวาล์วให้แน่นนะคะ แล้วก็ใส่แกนกลางเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็เอาจุกนมนะคะ ประกอบกับตัวเกลียวข้างบนดึงให้แน่นนะคะ ให้ฐานสีให้เส้นที่ฐานเนี่ยขึ้นมานะคะ แล้วก็ปิดฝาแค่นี้ค่ะ เหล่านี้เราก็จะล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเอขวดนมMAMเนี่ยมีกี่ไซส์นะคะ ไซส์แรกที่แนะนำสำหรับน้องแรกเกิดจะเป็นไซส์นี้ค่ะ เป็นขวดนม สี่จุดห้า ออนซ์นะคะอ๋อขอโทษค่ะ เป็นขวดนม สี่ ออนซ์ ขวดนมไซส์นี้นะคะ จะมาพร้อมกับจุกเบอร์ศูนย์ที่เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ก็คือใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลย เพราะว่าตัวจุกของเขาจะมีขนาดเล็กพิเศษ คือจุกเบอร์ศูนย์เนี่ยเพิ่ง launch ออกมาเมื่อปีที่แล้วนี่เอง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ MAM เนี่ยจะขายในยุโรปเป็นหลักนะคะ ซึ่งเด็กทางยุโรปอเมริกาเขาก็จะตัวใหญ่นิดนึงเนาะ พอหลังๆเราเปิดตลาดที่เอเชียค่ะ ลูกค้าก็เหมือน request ว่าแบบเออบางทีจุกมันอาจจะแบบใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอเราออกเบอร์ศูนย์มาก็เป็นที่ถูกใจกับคุณแม่ฝั่งเอเชียมากๆนะคะ ก็คือจุกเนี่ยจะเล็กพิเศษแล้วก็ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเราก็ค่อยขยับขึ้น ทีนี้คำถามที่พบบ่อยมากๆก็คือ เวลาที่น้องอ่าจะเปลี่ยนจุกอะค่ะ จะเปลี่ยนเมื่อไหร่ดี จะสังเกตว่าที่แพ็กเกจนะคะ เขาจะมีบอกว่าอันนี้สำหรับเด็กศูนย์มันเด็กสองมันแต่ถ้าที่พุงกลมเราจะแนะนำแบบนี้ค่ะว่าน้องแต่ละคนออกแรงดูดไม่เหมือนกัน เราไม่ต้องวัดลูกเรากับคนอื่น เราดูว่าจะเปลี่ยนจากเบอร์ศูนย์เป็นเบอร์หนึ่งเมื่อไหร่ เมื่อน้องดูดจนแก้มบุ๋มหรือว่าหายใจถี่ๆนะคะ แล้วก็พอสมมุติว่าเบอร์ศูนย์น้องดูดจนแก้มบุ๋มหายใจถี่ๆแล้ว ก็ขยับมาเป็น ห้าจุดห้า ออนซ์ซึ่งจะมาพร้อมกับจุกเบอร์หนึ่งค่ะ ขวดนมแนะนำให้ใช้แล้วก็เปลี่ยนทุก สามถึงหก เดือนนะคะ แต่ว่าจุกนมเราเปลี่ยนตามความต้องการของน้อง ถ้าเกิดน้องเขาแบบไม่ทันใจแล้วเราก็ขยับเป็นไซส์ถัดไป ห้ามข้าม เนื่องจากถ้าเกิดข้ามจากศูนย์ แล้วคุณแม่บอกว่าตอนนี้น้องสี่เดือนแล้ว จะข้ามไปเป็นเบอร์สองเลย ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าน้องอาจจะสำลักได้จากการที่มันไหลเร็วเกินไปค่ะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งที่จะเป็นป้องกันโคลิกนะคะ ก็คือไซส์นี้นะคะ เก้า ออนซ์ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับจุกเบอร์สองนะคะ วิธีดูก็คือให้ดูตรงจุกตรงนี้นะคะ จะมีวงกลมอยู่ที่ฐานบอกว่าอันนี้เป็นเบอร์ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หรือ X นะคะ X เนี่ยจะใหญ่สุดแล้วก็จะมีจุก spill free ซึ่งจะเป็นลักษณะที่ไม่ดูดไม่ไหลค่ะ ก็คุณแม่สามารถเลือกให้ใช้งานได้ตรงกับความต้องการของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ไม่ ไม่ถนัดซื้อเป็นขวดเรามีเซต มินิเซตแบบนี้นะคะ แนะนำซึ่งอันเนี้ย เหมาะกับน้องได้ตั้งแต่แรกเกิดค่ะ เพราะว่าในกล่องนี้นะคะจะมี ขวดนมทั้งสามขนาดที่พี่แนะนำไปเมื่อกี้ คุณแม่สามารถเลือก วัดได้เลยว่า ตอนนี้น้องจะต้องใช้จุกเบอร์ไหน เพราะว่าในเซตเนี้ยค่ะจะมีทั้งจุกเบอร์ศูนย์ หนึ่ง สองเลย นอกจากนี้ขอเสริมนิดนึงว่าถ้าใครอยู่แถวใกล้ๆและอยากได้ของเร็วๆนะคะ ตอนนี้พุงกลมมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าพุงกลมนะคะที่อยากจะได้ รับของเร็วๆของด่วนก็คือเรามีบริการ Lalamove ค่ะ ส่งของภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเราก็จะช่วยค่าจัดส่งให้กับลูกค้าที่ต้องการได้ของด่วนด้วย สมมุติว่าคุณแม่ซื้อ อ่าใช้รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ซื้อบิลเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็เราก็จะช่วยค่าส่ง ห้าสิบ บาท แต่ถ้าสมมุติใครซื้อชิ้นใหญ่อย่างเช่นคาร์ซีทคอกกั้นแล้วรถใส่ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ช่วยค่าจัดส่งซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วช่วยค่าจัดส่ง สองร้อย บาท ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมสำหรับลูกค้าพุงกลมมาก เพราะว่าไม่ต้องรอนะคะ แล้วก็ บางทีช่วงนี้ฝนตกเดินทางลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากมาเที่ยวที่พุงกลมเมืองทองธานีนะคะ ก็แค่ขึ้นทางด่วนมาลงทางด่วนเมืองทองธานีนะคะ ร้านเราห่างจากทางด่วน ห่างจาก Impact ที่แสดงงานหรือว่าสนามฟุตบอล เอส ซี จี เนี่ยเพียงแค่ ห้า นาทีเองนะคะ แล้วก็จอดรถหน้าร้านเดินขึ้นได้เลยสะดวกมาก จุกหลอกเดี๋ยวพี่เอาให้ดูก่อนว่าของเรามันจะมีสองรุ่นนะคะ ดูตัวนี้ก่อนก็ได้ หน้าตาของจุกหลอกนะคะ ถ้าเราจะแนะนำให้ลูกค้าใช้เราจะให้ใช้อยากให้ใช้พร้อมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่าอยากให้ใช้พร้อมคลิป เพราะว่าอะไร ตัวคลิปเนี่ยค่ะ เวลาที่น้องดูดนะคะ จุกหลอกเดี๋ยวพี่ลองเสียบคลิปให้ดู ก็คือมันจะเป็นอ้าแบบนี้ใช่ไหมคะ เราเสียบไปที่ตัวเสื้อ นี่นะคะ มันก็จะไม่หล่น เวลาที่น้องดูดจุกหลอกแล้วเขาปล่อย เราก็จะไม่ต้องหล่นพื้น ไม่ต้องล้างบ่อย แล้วก็อีกอย่างหาเจอง่ายด้วย เพราะว่าถ้าเราใช้แค่นี้นะคะ แล้วมันหล่นไปเนี่ย มันจะหายากมาก แล้วเวลาที่น้องต้องการใช้อ่ะ เออ เราก็จะเออหาไม่เจอ แล้วก็ การที่เราติดอันนี้ไว้ที่เสื้อน้องนะคะ พัฒนาการเสริมของน้องในการหยิบจับอ่ะ เขาจะเก่งมากในการหยิบแล้วก็เอาขึ้นมาใช้เองเมื่อเขาต้องการ เรามารู้จักจุกหลอกกันก่อนว่าเอ่อจุกหลอกเนี่ยเราใช้เมื่อไหร่นะคะ ที่เราแนะนำเลยก็คือจุกหลอกใช้เวลาที่น้องง่วงนอน งอแง กินอิ่มแล้วยังอยากดูดต่ออันนี้สำคัญนะคะ overfeeding ถ้าเกิดว่าน้องมีน้ำหนักเกินเมื่อไหร่คุณหมอจะแนะนำทันทีว่าใช้จุกหลอกนะคะ ทีนี้จุกหลอกแต่ละแบรนด์ก็ออกแบบมาไม่เหมือนกันค่ะ แต่ที่พุงกลมแนะนำ MAM เพราะว่าเขาเป็นผู้นำทางด้านจุกหลอกมาถึง สี่สิบ ปีแล้วนะคะ เจ้าของของ MAM เนี่ยเป็นวิศวกรด้านพลาสติกที่ออสเตรียยุโรปค่ะ แล้วเขาก็ออกแบบมันมาอย่างดีนะคะ รุ่นที่ขายดีมาตลอด สามสิบ ปีก็คือรุ่น Original ค่ะ ซึ่ง Original นะคะ ถ้าคุณแม่สังเกต แพ็กเกจมันจะเป็นแพ็คคู่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีหลายขนาด เราจะมีรุ่นบอกนะคะ เมื่อกี้มีคุณแม่ถามมาว่าถ้าคุณน้องหนึ่งขวบจะใช้รุ่นอะไร มันจะมีรุ่นศูนย์บวก หกบวก สิบหกบวกนะคะ ถ้าน้องหนึ่งขวบก็คือให้ใช้เป็นหกบวกนั่นแหละ อ่า ใครอายุเท่าไหร่สอบถามทางแอดมินมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ อย่างเช่นอันนี้ตัว original นะคะ แพ็คคู่ก็จะราคาแค่ สี่ร้อย บาทเนาะ ก็จะได้ไปสองชิ้นเลยค่ะ แต่เมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมา MAM ก็เขย่าวงการจุกหลอกค่ะ โดยการออกรุ่นใหม่มาเป็น MAM Perfect ซึ่งตอนที่พี่เราขาย original มาตลอดเนาะ แล้วพอเราเห็น Perfect แล้วเราว่า โอ้ มัน Perfect จริงๆ เราก็เอามารีวิวนะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากค่ะ เพราะว่าจุกหลอกรุ่น Perfect นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูว่ามันแตกต่างจากรุ่น Original ยังไงเนาะ รุ่น Perfect อะค่ะ จะเห็นว่าเขาออกแบบให้มันบางกว่าเดิมนะคะ ถึงสี่เท่า แล้วก็นุ่มกว่าเดิมถึงสามเท่าค่ะ ตรงนี้นะคะ มันจะรองรับฟันหรือช่วงช่องปากของน้องนะคะ ที่จะขึ้น ก็พูดง่ายๆว่าเรื่องปากเจือฟันเหยินนี่ลืมไปได้เลยถ้าใช้ MAM นะคะ ถ้าคุณแม่มาที่ร้านพุงกลมหรือว่ามาที่งานแฟร์นะคะ เราจะให้คุณแม่นะคะ ลองสัมผัสว่าเออมันแบบขึ้นลงอย่างเงี้ยได้จริงๆ ถ้าเทียบกับจุกหลอกยี่ห้ออื่น การที่ไปใช้จุกหลอกที่มีการแข็งเกินไปนะคะ มันก็จะกดลิ้นน้องเวลาที่น้องดูดอยู่เนี่ย เขาก็จะไม่สบายช่องปาก บางคนบอกว่าเออซื้อจุกหลอกให้น้องแล้วน้องดันออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ยอมใช้ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากสาเหตุว่ามันแข็งเกินไปแล้วมันไม่สบายปากแค่นั้นเองค่ะ ทั้งสองรุ่นนะคะ Original แล้วก็ Perfect นะคะ เขาจะมาพร้อมกล่องแบบนี้ ซึ่งสามารถนำไปเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ เดี๋ยวเรา เปิดคลิปให้ดูก่อนว่าอันนี้เอามาเข้าไมโครเวฟยังไง แต่ว่าถ้าใครอยู่ที่บ้านนะคะ เราก็โยนเข้าไปเฉพาะตัวจุกเนาะโยนเข้าไปในเครื่องนึ่งได้เลย แต่ถ้าเราอยู่นอกบ้านแล้วเราไม่สะดวกไม่มีเครื่องนึ่ง เราก็ใส่น้ำแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟสามนาที อย่าลืมใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำตามขีดที่เขาบอกไว้ได้เลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้แล้วก็เทน้ำออกรอให้อุณหภูมิเย็นลง แล้วก็ใช้ต่อได้เลยค่ะ อ่ะทั้งสองรุ่นนี้นะคะทำได้ศูนย์ถึงสองนี้นะคะ ออกมาเมื่อประมาณสองปีหลัง นี่เองด้วยเหตุผลเดียวกับจุกนมเบอร์ศูนย์เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยขายเฉพาะในโซนยุโรปอเมริกา พอเด็กเอเชียใช้ก็รู้สึกว่าเอ้ยสำหรับเด็กแรกเกิดมันใหญ่เกินไป เขาก็เลยออกรุ่นเล็กแบบนี้มาให้นะคะศูนย์ถึงสองพอสามเดือนคุณแม่ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นศูนย์บวก ซึ่งศูนย์บวกเนี่ยก็จะ support อายุของน้องที่ศูนย์ถึงหกเดือนนะคะ หรือถ้าเป็นน้องที่ ตัวใหญ่นิดนึงก็อาจจะใช้ศูนย์บวกไปได้เลย ถามว่าจุกหลอกเนี่ยควรจะเปลี่ยน ถ้าเกิดเราใช้งานทุกวันทุกวันควรจะเปลี่ยนทุกศูนย์ถึงสามเดือนนะคะ หรือคุณแม่ก็อาจจะดูที่วัสดุว่าตัวชิลของเขาเนี่ยมันฉีกขาดเป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าตัวจุกของเขามีจุดดำเหลืองไหม เราก็ควรจะเปลี่ยนนะคะ เพราะอันนี้เป็นสิ่งที่เข้าปากน้องโดยตรง เวลาที่คุณแม่ซื้อจุกหลอกขวดนมนะคะ ต้องดูสัญลักษณ์นะคะว่า แบรนด์เหล่านี้เนี่ยผ่านมอกหรือเปล่านะคะ อันนี้สำคัญมากๆ ถ้าไม่มีมอก ไม่สามารถผ่านพิธีการนำเข้านะคะ มาขายในเมืองไทยได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะอันตรายกับน้องนิดนึง เรื่องแบบนี้เราไม่ควรจะเสี่ยงนะคะ ก็ซื้อกับพุงกลมค่ะ ปลอดภัยแน่นอน อ่ะ มาถึงศูนย์ถึงสอง ศูนย์ถึงสอง ศูนย์บวกนะคะ อันนี้ใช้ได้ ศูนย์ถึงสองเดือน อันนี้ใช้ได้ ศูนย์ถึงหกเดือน พอน้องโตขึ้นนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ หกบวกนะคะ หกบวกก็คือหกเดือนขึ้นไป ความต่างของแต่ละไซส์นะคะ ที่MAMเขาจะพัฒนาให้เด็กที่โตขึ้นนะคะ ก็คือว่า ตัวนี้นะคะ อย่างแรกจะเป็นตัวชิลตัวโล่เนี่ยนะคะ ที่อยู่ที่ปากเขา ความแบนจะแตกต่างกันค่ะ ยิ่งเด็กนะคะ ยิ่งเด็ก เล็กๆเนี่ย ตรงนี้มันจะแบนมากหน่อย เพราะว่าแก้มเขาอาจจะอ้วน พอน้องโตขึ้นเชฟของความโค้งจะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นเพื่อให้มันพอดีปากกับเด็กของวัยนั้นนะคะ ถ้าเป็นน้องหกเดือนมันก็ ตัวชิลก็จะกว้างขึ้น แล้วก็ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้น สิบหกบวกก็จะใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามอายุของน้องค่ะ แล้วก็ถามว่าคนถามเยอะมากเลยคือว่าน้องจะติดไหม ติดไม่ติดอยู่ที่คนให้ เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วนะคะว่าจุกหลอกเนี่ยใช้เวลาง่วงนอน overfeeding กินอิ่มแล้วยังอยากดูดต่อ เพราะว่าการดูดอะค่ะ เป็นการผ่อนคลายตามธรรมชาติของเด็ก คือถ้าเขาจะสังเกตว่าถ้าเราไม่มีอะไรให้เขาดูดเขาก็จะเอานิ้วดูดเนี่ยเขาดูดนิ้วมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของคุณแม่แล้วนะคะ ก็เราก็ให้เขาดูดจุกหลอกดีกว่า ประโยชน์ของจุกหลอกอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่คุณแม่เดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ บนเครื่องบินเนี่ยจะมีความกดอากาศของ ในเครื่องบินน่ะทำให้น้องหูอื้อไม่สบายตัว ตัวจุกหลอกนี้นะคะ ก็จะช่วยได้มากค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องได้ดูดจุกหลอกน้องก็จะดูดแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ เป็นการลดความเสี่ยงที่น้องจะร้องไห้แล้วก็รบกวนผู้โดยสารท่านอื่นนะคะ ก็ ฝากไว้แล้วกันค่ะ จริงๆแล้วจุกหลอกไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ค่ะ ที่ต่างประเทศคุณหมอ บางโรงพยาบาลแนะนำให้คุณแม่เนี่ยใช้ตั้งแต่ แรกเกิดด้วยซ้ำคือเด็กๆบ้านพุงกลมเนี่ยก็ใช้กันตั้งแต่แรกเกิดเลย แล้วก็เด็กก็อารมณ์ดีมากดีกว่าให้เขาร้องไห้ เพราะว่าการที่เด็กร้องไห้เนี่ยค่ะ มันมัน ไม่ดีกับพัฒนาการของเขาแล้วก็อารมณ์ของเขานะคะ ก็จุกหลอกเป็นตัวที่ช่วยได้ค่ะ ให้เป็นเวลาแล้วแต่คนให้ติดหรือเปล่าแล้วแต่คนเลี้ยงนะคะ อ่าสำหรับจุกหลอกครบถ้วนเนาะ ก็ ฝากนิดนึงค่ะสำหรับสินค้า MAM นะคะ เดี๋ยวเราจะมี งานแฟร์ บี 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 นะคะ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ที่ Impact เอ่อ Challenger นะคะ เมืองทองธานี หรือว่าใครมางานแฟร์แล้วแวะมาเที่ยวที่พุงกลมได้ห่างจาก Impact แค่ ห้า นาทีค่ะ แล้วก็ขอขอลาล่ามูฟอีกนิดนึง ใครที่อยู่ใกล้ๆเรานะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นช่วยค่าจัดส่งด่วนค่ะสำหรับคุณแม่ที่ไม่อยากมาที่ร้านเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนาะฝนตกรถติด อยากได้ของเร็วๆ เราก็ช่วยโปรโมชั่นตามนี้เลยค่ะ ก็สนใจนะคะ แคปหน้าจอ แล้วก็คุยกับทางแอดมินเราได้เลยค่ะ ใครที่มีคะแนนอยู่นะคะใช้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ